รู้ถึงไหนอายถึงนั่น อับอายขายขี้หน้าเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วหยาบ รู้ไหมเนี่ยอืม ไปขี้ปากนี่ไปอมขี้มาหรือว่ายังไง อืมยังไม่ได้ขี้เลยนับดูท้องสิ <laughs> ท้องใหญ่ขนาดนี้ขี้ตอนไหน อะไรก็กินเนี่ยจะจะสาธยายให้กินนะวันวันๆกินโอ้โหใจแล้วลูก กินเหมือนกับผีปอบมึงนี่ผีปอบแต่มั้งแน่ลักกี้ มันมันใช่ค่ะใช่ครับ <laughs> โอ้โหนี่กินอะไรเนี่ย เหม็นบูด เดี๋ยวขอดมตูดหน่อยเหม็นบูด ไม่ใช่อ่ะ กินอะไรอะลักกี้ นี่ฟันฟันเราน่ะ ขี้ฟันเหม็นนะได้เคี้ยวแจ๊บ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 เนี่ยขี้ฟันเหม็นอ่าอ่ามาทำให้พี่ดูสิเดี๋ยวจะไปหาคุณหมอก็เหงือกบวมเหมือนพี่โบอ่ะ อ่ะดู อ้าวลักกี้น้องลักกี้เหงือกแดงอะนะ เออลักกี้
เฮ้ยผมตื่นแล้วฮะ
ฮะ โมโห
ได้กลิ่นอะไรไม่รู้ฮะแปลกๆฮะ
เอออันนั้นหอมอ่ะเออกิน
กลิ่นอะไรฮะ
กินมาดามหอมชื่นใจ
ลักกี้ฮะกลิ่นปลาลักกี้ฮะ
เหม็นอย่างกระส้วม
ผมไม่เข้าใจฮะ
อืม
ผมอยากไปเข้าส้วมฮะ
เออกินกินกิน
อ่า นั่ง
กินเหมือนไปอมขี้มาไว้ในปากอะลักกี้เอาให้
คันมือไว้ลักกี้มาหาใกล้ๆดีมั้ง
เอา ไป
อยากจะหัวสักสี่สี่ภาพ
ตามคำ ตามคำขอ มาที่
มามามาใกล้ๆมือมา ขันเล็บมา มาเข้ามาอีก
อืม
มาหน่อย
ไม่กลัวนะไม่กลัวนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตัวเท่ากันแล้วนะชักเริ่มไม่กลัวแล้วนะ
มาหน่อย
อือหือปากมึงเหมือนอมขี้ไว้ในปากเลยลักกี้เหม็นมากอะ โอ้โหขนาดนั่งกินน้ำนู่นดูไข่นู่นย้อยลงมาถึงพื้นเลยล่ะ
ไปถึงผ่านนะฮะ
ครับโอ้ไข่ดำสองไข่เลยว่าโอ้ยนั่นไข่ไม่เห็นเลยว่าปิดมิดเลยน่ะเห็นจะพุง
ไก่ออกไม่นายพอจริงโจงครับใครกินก็จะอ้วนน่าเกลียดอย่างกับพี่นิ้งเนี่ยผมไม่ค่อยอยากกินนะเพราะผมกลัวอ้วน
เอา
อ้วน
พวกแมวแมวฮะ
เพราะว่าผมมากลัวอ้วนเหมือนไม่นินนะ
มึงไม่ต้องกลัวอ้วนไอ้ลักกี้พุงมึงนี่เลยแม่มึง
เอาเวน ตบมากูอีก
เข้าตับเลย
<laughs> กูดูแล้วพุงโตกันทุกตัวกูดูแล้วอ่ะมีพี่นุ่นอ่ะ slender อยู่ตัวเดียวอ่ะ
อันนี้นี่จะข้ามีบทบาทนะนี่
<laughs> มาสิคะลูก
เร็วเข้ามาเร็ว
หนูจะได้ออกไป
ไม่ได้รู้ไป
จัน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 อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์เราก็หยุดกัน จันจันจันอำลาไข่กัน ผมจะตัดไข่วันจันทร์
หายขี้เกียจ ไปงานดีกว่าฮะอิ่มแล้วฮะ
ขอเวลาพักผ่อนมั้งเถอะ ตื่นมาพักผ่อนมั้ง